อีกชาติหนึ่งเนี่ยนะเนมิราชชาดก เนมิราชจริยา ที่จริงเรื่องนี้ทั้งหมดอยู่ในกัปนี้ทั้งนั้นนะไม่ใช่อดีตอดีตกัปอื่นไม่ใช่ เรียกว่า สี่อสงไขย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กัปยกไว้เอาเฉพาะกัปนี้อย่างเดียวว่าท่านทำอะไรบ้าง จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์เล่าให้พระสารีบุตรและบริษัทเป็นต้นฟังอีกต่อไปว่า อีกเรื่องหนึ่งในการเมื่อเราเป็นพระมหาราชา พระนามว่าเนมิ เป็นพระราชาที่เป็นบัณฑิต เป็นพระราชาที่ต้องการด้วยกุศลอยู่ พระองค์นี้ประทับอยู่ในพระนครมิถิลาที่สูงสุดอันอุดมเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง ในการนั้นเราได้สร้างศาลาสี่แห่งอันมีหน้ามุกหลังละสี่หลังละสี่หมายความว่าสร้างสร้างอะไรศาลาจตุรมุขเนี่ยนะ เราให้ทาน อันเป็นไปในศาลานั้นแก่เนื้อนกและนรชนเป็นต้น ยังมหาทานคือเครื่องนุ่งห่มที่นอน และโภชนะคือข้าวน้ำให้เป็นไปแล้วไม่ขาดสาย นะการให้ทานของท่านนี่ให้เหมือนอะไรเปรียบเหมือนเสวกเสวกก็คือคนที่รับใช้ รับใช้เนี่ยนะเข้าไปหานายเพราะเหตุแห่งทรัพย์ย่อมแสวงหานายที่พึงให้นายยินดีได้ ด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมฉันใดคนที่รับใช้ปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองต้องการทรัพย์ก็เข้าไปบำรุงอย่างดีฉันใดเราก็ฉันนั้น เราจักแสวงหาพระสัพพัญญุตญาณในภพทั้งปวงจึงยังสัตว์ทั้งหลายให้อิ่มหนำด้วยทานแล้วปรารถนาโพธิญาณอันอุดมชนิแล ฉะนั้นการปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์เนี่ยนะ บำรุงทานบำรุงศีลบำรุงเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาบำรุงบารมีเหมือนกับคนใช้ ที่ซื่อสัตย์บำรุงเจ้านายเนี่ยนะท่านบำรุงทานกุศลของท่านจึงได้บำรุงทานกุศลของท่านตลอดการยืดยาวนานจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าบำรุงเอ่อ เรียกว่าอะไรบำรุงอ่ะนะทนุบำรุงศีลของท่านทนุบำรุงเนกขัมมะทนุบำรุงคุณธรรมที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้ากว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยทำนุบำรุงบารมีที่เรียกว่าพุทธการกะธรรมใช้เวลาไม่ใช่น้อย ในอรรถกถาอธิบายถึงพระเจ้าเนมิราช คำว่าเนมิกุมารเนี่ยนะเนมิเนี่ยแปลว่าผู้ทรงอุบัติสืบต่อวงกษัตริย์ ดุจกงรถ จึงได้ชื่อว่าเนมิเรียกว่าต่อกันมาเป็นวงกลมพอดี เรียกว่าจุดวงกลมเริ่มต้นจากที่ใดก็มาต่อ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 แล้วมาเข้ากลมที่เดิมนะไอความที่มาสู่จุดเดิมได้อย่างนี้แหละเรียกว่า เนมิ พระเจ้าเนมินั้นเป็นเป็นพระราชาที่เรียกว่าระดับมหาราชาเพราะเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ไปด้วยอะไรบ้างยิ่งใหญ่ไปด้วยคุณวิเศษมีทานศีลเป็นต้นขณะเดียวกันพระองค์ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ด้วยราชานุภาพเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่มาก ขณะเดียวกันก็เป็นพระราชาที่เป็นบัณฑิตปรารถนากุศล คือต้องการบุญเพื่อตนและ ต้องการบุญเพื่อแก่ประโยชน์แก่ผู้อื่นเรียกว่าบุญเนี่ยจะเป็นเหตุให้สำเร็จประโยชน์ตนและ ผู้อื่น คือเรื่องในอดีตเนี่ยนะในอดีต ในนครมิถิลาแคว้นวิเทหะพระโพธิสัตว์นี้ ได้เป็นพระราชานามว่ามัคคะมานพ อันนี้พูดถึงอดีตก่อนเลยนะอดีต ในสมัยที่คนมีอายุ เป็นแสนปีเนี่ยนะ มัคคะมาพระเจ้ามัคคะคนนี้หรือ มัคคะคนนี้เนี่ยสนุกสนานตอนเป็นกุมารสนุกสนานแบบเด็กๆอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปีเป็นเด็กอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปีอะนะ ของเรานี่นอกจากมีอะไรจะเป็นทารกมั้งเนาะ แสดงว่าถ้าคนอายุเป็นแสนแสนปีอายุเท่าพวกเรานี่ก็ว่าหนู ละอ่อนเด็กๆจริงๆแล้วก็สำเร็จการศึกษาได้ดำรงอยู่ในตำแหน่งอุปราช แปดหมื่นสี่พัน ปีครองราชสมบัติอยู่อีก แปดหมื่นสี่พัน ปี พระเจ้ามัคคะมานพเอ่อพระเจ้ามัคคะ พระองค์นี้ก็ วันหนึ่งก็บอกแก่ช่างกาลบกว่าเมื่อใด เจ้าเห็นผมงอกบนศีรษะของเราเมื่อนั้นเจ้าพึงบอกแก่เรา สั่งไว้เลยนะวันไหนเห็นผมงอกบอกด้วยนะ เนี่ยฐานะคนที่ท่องอาการสามสิบสองมาดีเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ นะเกสาโลมานะขาทันตาตาโจโดยสีโดยกลิ่นเป็นต้นมาว่า พอบอกว่าสีเปลี่ยนแค่นั้นแหละสังเวกวัตถุเกิดขึ้น ต่อเมื่อใดช่างกาลบกก็เห็นเกสางอกจึงกราบทูล แล้วก็ไหนดูซิก็เลยเอาแหนบทองคำเนี่ยถอนมาวางไว้บนพระหัตถ์ พระองค์แลดูเกสา เห็นเกสางอกเข้าเนี่ยนะ บางคนเนี่ยงอกไปครึ่งหัวเลยยังไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยนี่งอกเส้นเดียวนะคิดเลย เกิดความสังเวชขึ้นมาว่า เทวทูตปรากฏแล้วแก่เราเนาะตายแน่งานนี้เราตายแน่ไม่นานเราจะตายแล้วกัน เห็นงอกเส้นเดียวเนี่ยคิดว่าจะตายแล้วเนี่ย บอกว่าเทวทูตปรากฏแล้วแก่เราเนี่ยนะเทวทูตปรากฏแล้วทูตแห่งพญายมมาบอกมาเตือนแล้วว่าอีกไม่นานเราจะตายไม่นานเราจะตายมันก่อนเห็นเด็กคนหนึ่งอายุสิบสามปีนี่แหละผมงอกไปครึ่งหัวแล้ว เนี่ยนะเด็กยังเรียนไม่จบประถมเลยเนี่ยนะผมมันงอกไปแล้วเนี่ยนะ เนี่ยนะ ไม่รู้แพ้หรือไม่แพ้ก็ไม่รู้แต่ว่าสังเวชเหมือนกันเนี่ยนะ <coughs> พระราชาพอเห็นผมงอกสังเกิดความสังเวชว่าเทวทูตคือบุรุษแห่งความตายปรากฏแล้วแก่ตัวอย่างนี้คิดว่า บัดนี้เราควรจะออกบวชก็เลยพระราชทานบ้านสวยหนึ่งร้อยแก่ช่างกัลบก อันนี้สงเรียกว่าคุณงามความดีที่บอกให้รู้ว่าผมงอกแล้วเนี่ยนะให้รางวัลเลยพันหนึ่งเอ้ยให้รางวัลเลยแสนหนึ่ง แล้วก็ ตรัสเรียกเชษฐกุมารลูกชายคนโตมาตรัสว่า บัดนี้ผมเนี่ยบนศีรษะของพ่อนี่งอกแล้ว ความชราปรากฏแล้วเทวทูตปรากฏแล้วถึงเวลาแล้วที่พ่อจะออกบวชแล้วเนี่ยนะ ก็มอบราชสมบัติให้ ผิว่าตนมีอายุ แปดหมื่นสี่พัน ปีต่อเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ยังสำคัญตนว่ายืนอยู่ใกล้ความตายจึงสลดใจมีใจชอบที่จะบวชจริงๆเนี่ยหลังจากที่รู้ว่าผมงอกเนี่ยนะชีวิตของท่านดำเนินต่อไปอีก แปดหมื่นสี่พัน ปีนะอีก แปดหมื่นสี่พัน ปีนี่ท่านยังคิดว่ายืนอยู่ใกล้ความตายทีเดียวเนี่ยนะของเราอีก แปดหมื่นสี่พัน วันถึงไหม ไม่ถึง ถ้าได้ แปดหมื่นสี่พัน ชั่วโมงนี่ก็เก่งแล้วนะ ก็เหลือชีวิตอยู่ไม่คนละไม่กี่ชั่วโมงเองอะนะขนาดนั้นก็ยังอีกนานอีกนานอีกนาน ทำตัวยังไม่แก่ไม่ตายเหมือนกันนะ ก็อย่างที่เรื่องอะไรนะเรื่อง ในคาถาธรรมบทก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรนะที่เรียกว่าปฏิปูชิกาเนี่ยนะ หญิงผู้บูชาผัวเขาว่างั้น เขาบอกว่า มีอยู่วันหนึ่งพอไปเที่ยวสวนกัน เทวดาเนี่ยนะเทวดามีบริวารอยู่เป็นพันอ่ะไปเที่ยวสวนไปเที่ยวสวนก็มีนางฟ้าคนหนึ่งอ่ะเก็บดอกไม้อยู่เลยจุติเลย พอตายแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์พอเกิดเป็นมนุษย์ก็ระลึกชาติได้ นะว่าตัวเองเนี่ยตกสวรรค์มาเหมือนกันนะพูดแบบนี้ก็ตกสวรรค์เหมือนกัน จุติจากสวรรค์มาก็คิดถึงอยากจะกลับไป อยู่กับสามีตามเดิมที่เรียกว่ามาลาภารีเทพบุตรเหมือนกัน อยากไปอยู่กับเทวดาสามีที่เป็นเทวดาตามเดิมเวลาทำบุญก็บอกว่าขอให้ได้ไปเกิดอยู่ใน ไปอยู่ในที่เดียวกับสามีเนี่ยนะ ก็เลยเรียกว่านางปฏิปูชิกาว่าหญิงผู้บูชาสามีก็อยากกลับไปอยู่ที่เดิมอีก ก็ทำบุญอยู่อย่างเนี้ยอายุห้าสิบปีตาย นะห้าสิบนะนะก็ก็อยู่จนอายุห้าสิบนะแต่ว่าชาติที่เป็นมนุษย์ก็มีครอบครัวนะก็มีสามีมีลูกมีอะไรแต่อายุห้าสิบปีก็ตาย ทีนี้ตายนี่ภิกษุก็เศร้ากันว่าเอ้ยอุปถากตายแล้วเนี่ยทำไงดีก็เสียใจไปถามพระพุทธเจ้าว่านางไปเกิดที่ไหนเพราะเวลานางทำบุญก็ทำบุญขอไปเกิดอยู่กับสามีใช่ไหม เอ๊ะก็ไม่เห็นว่าเด็กมาเกิดอะไรที่บ้านนี้เลย พระองค์ก็บอกว่าตอนนี้นางไปเกิดอยู่ในสำนักสามีของนางแล้วนะในในสวรรค์ดาวดึงส์เขาว่างั้น ทีนี้ สามีนี่ยังไปเก็บดอกไม้ยังไม่เสร็จเลยนะ เรียกว่าใช้เวลาเก็บดอกไม้ห้าสิบปีมนุษย์แล้วอ่ะ ก็ยังเที่ยวเล่นในสวนทีนี้พอเห็นนางเทพธิดานี้กลับคืนมาก็ถามว่าเธอไปไหนมา บอกหม่อมฉันตายแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์ ฮ่าจริงเหรอว่างั้นจริงสิว่างั้น บอกว่าตอนนี้มนุษย์อายุเท่าไหร่บอกว่าร้อยปี มันสั้นขนาดนั้นเลยเหรือร้อยปีเขาบอกนะใช่ ก็ตรวจดูเออจริงบอกแล้วมนุษย์เขาคิดยังไงกันเขาคิดว่าเขามีอายุเป็นอสงไขยปี เนี่ยนะเขาคิดว่าเลขหนึ่งตั้งเลขศูนย์ตามร้อยสี่สิบตัวเขามีชีวิตเขานึกว่าเขาเนี่ยเหมือนตัวเขาเองมีชีวิตอยู่อย่างนั้นใช้ชีวิตเหมือนตายไม่เป็นเขาว่างั้น เทพบุตรก็เลยสังเวชใจมาก ก็น่าคิดนะว่าคนที่เกิดมาในยุค ชีวิตที่อายุน้อยๆนึกว่าจะแสวงหาทางแห่งคุณงามความดีเปล่าเลย กลับประมาทมากกว่าเดิมเนี่ยนะ พัน ก็เลยพระเจ้ามฆเทพพระองค์นี้เนี่ยนะ เรียกว่าพระที่สัมบดีพระนามว่ามฆเทพทอดพระเนตรเห็นเกศางอกบนศีรษะ ก็ได้สังเวชพอพระทัยที่น้อมไปเพื่อการบวช พระราชาก็ประทานโอวาทแก่โอรสลูกชายคนโตว่าลูกควรประพฤติโดยทำนองนี้เหมือนอย่างที่พ่อปฏิบัตินะให้ลูกปฏิบัติตามที่ธรรมเนียมอันนี้คือตัวเองเนี่ยตั้งธรรมเนียมไว้เลยว่าเห็นผมงอกบนศีรษะต้องออกบวชเรียกว่าวงของวงเนี้ยตั้งตั้งตั้งเป็นตระกูลนี้ว่าตระกูลนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นลูกอย่าทำตัวให้เป็นคนสุดท้าย คนสุดท้ายเนี่ยนะก็คือคนที่ไม่ได้มีโอกาสบวชอีกต่อไปเนี่ยนะเพราะลูกอย่าทำลายวงอันนี้นะ แล้วพระองค์ก็เสด็จออกจากพระนครบวชเป็นภิกษุยังการให้น้อมล่วงไปด้วยฌานสมาบัติตลอด แปดหมื่นสี่พัน ปีสิ้นพระชนม์แล้วไปเกิดใน พรหมโลก โอรสของพระราชาเนี่ยครองราชสมบัติโดยทำตอนผมงอกบนศีรษะก็บวชอีก บวชแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกลูกสืบทอดกันมาอย่างเนี้ย แปดหมื่นสี่พัน หย่อนไปสององค์ ก็คือ แปดหมื่น เท่าไหร่ แปดหมื่นสามพัน เก้าร้อย เก้าสิบ เก้าสิบแปด องค์ว่างั้น โอรสของกษัตริย์องค์นั้นก็เหมือนกันทุกพระองค์เห็นเกศาผมงอกก็ออกบวชหมดเลย ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ประดิษฐานอยู่ในพรหมโลก อยู่ในพรหมโลกนานนะกษัตริย์ผ่านไปแปดเกือบ แปดหมื่นสี่พัน แล้วนะ ประดิษฐานอยู่ในพรหมโลกก็รำพึงว่ากัลยาณธรรมที่เราทำไว้ในมนุษยโลกยังมีอยู่หรือหนอหรือว่ายังไม่เป็นไปก็เห็นว่าตระกูลนี้ประเพณีที่ตัวเองตั้งไว้ในมนุษยโลกเนี่ยนะ ยังเป็นไปอยู่หรือเปล่าก็เห็นว่า แต่ บัดนี้จักไม่เป็นไปอีกต่อไปหมายความว่าถ้าเราไม่ไปเกิดนะลูกชายคนนี้จะเป็นหลานรุ่น ลูกคนนี้ยังอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นจะหมดแล้ว พระโพธิสัตว์คิดว่าเราจะไม่ให้การสืบสืบสายของเราขาด เรียกว่าอยากให้มันเป็นล้อวงกลมมาบรรจบอยู่ที่เดิมไม่อยากให้มันขาดไปในท่อนนะนะ จึงจุติจากพรหมโลกถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของอัครมเหสีของพระราชาผู้มีกำเนิดวงของพระองค์ตอนแรกก็เป็นบรรพบุรุษใช่ไหมตอนนี้มาเป็นรุ่นนะนะ มันวนๆกันอยู่เนี่ยเนาะไม่รู้ใครเป็นใครใครเกิดก่อนเกิดหลังก็ไม่รู้นะสังสารวัฏนี่มันก็สลับสลับกันไปอยู่อย่างนี้แหละ ใครตายก่อนคนนั้นก็เกิดเร็วเรียกตอนหลังก็เรียกว่าเป็นพี่ใช่ไหม พระองค์เนี่ย ความที่ ปฏิสนธิสืบต่อวงของพระองค์ดุจกงรถกงรถก็คือวงล้อวงล้อรอบนอกนะ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเนมิแปลว่าพระพระราชาผู้ทรงอุบัติสืบต่อวงตระกูลของตัวเองดุจกงรถ ในวันขนานพระนามของพระโอรสนั้นพระชนกคือพ่อ ตรัสเรียกพราหมณ์ผู้ชำนาญในการพยากรณ์ลักษณะ ครั้นพราหมณ์ตรวจดูพระลักษณะก็แล้วก็พยากรณ์ถวายพระพรว่า ขอเดชะข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระกุมารนี้จะประคับประคองวงของพระองค์พระกุมารนี้มีอานุภาพยิ่งใหญ่มีบุญมากกว่าพระชนกมีบุญมากกว่าพระเจ้าปู่มีบุญมากกว่าพระเจ้าตา เรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญมาเกิดมีบุญยิ่งกว่ารุ่นก่อนๆทั้งหมดว่างั้น พระราชาได้ฟังอย่างนั้นก็ขนานพระโอรสว่าเนมิ พระโอรสนั้นตั้งแต่ยังเยาว์วัยตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ขวนขวายในศีลและอุโบสถกรรมเนี่ยนะเป็นพระราชาที่เอ่อเป็นเป็นราชกุมารที่รักษาศีลรักษาประพฤติอุโบสถมาตลอด ครั้งนั้นพระชนกของพระกุมารทอดพระเนตรเห็นเกศาผมงอกโดยในก่อน ก็พระราชทานบ้านสวยแก่ช่างกัลบกมอบราชสมบัติแก่เนมิราช แล้วก็ออกบวชจากพระนครยังฌานให้เกิดแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลก ฝ่ายพระเจ้าเนมิราช ก็ได้สร้างโรงทานห้าแห่งคือที่ประตูพระนครอีกสี่แห่งท่ามกลางพระ ท่ามกลางพระนครอีกหนึ่งแห่ง ทรงบริจาคมหาทาน ทรงบริจาค วันละห้าแสนคือโรงทานละแสนแล้วก็รักษาศีลห้าเป็นปกติสมาทานอุโบสถกรรมในวันปักคือทุกๆสิบห้าวันก็จะรักษาอุโบสถหนึ่งครั้ง ทรงให้มหาชนยึดมั่นในบุญมีทานเป็นต้น พระองค์ก็ทรงบอกทางสวรรค์ให้เป็นความพิเศษนะพระเจ้าปู่เป็นต้นเออพระเจ้าพระเจ้าพ่อพระเจ้าปู่ก่อนๆนี่ไม่มีองค์ไหนที่จะตั้งโรงทานสมาทานเคร่งครัดแบบตัวเองเลยนั่นก็ขณะเดียวกันก็ยังสั่งสอนบริษัทด้วยนะสอนถึงบอกทางสวรรค์ให้คุกคามถึงภัยในนรกห้ามห้ามบริวารของตนให้ออกจากบาป มหาชนตั้งอยู่ในโอวาทของพระเนมิราชนั้นทำบุญกุศลมีทานเป็นต้นตายจากชาติมนุษยโลกก็ไปบังเกิดในเทวโลกเทวโลกก็เต็มไปด้วยเทวดาเขาว่างั้นนรกเป็นเหมือนกับว่างเปล่า เหมือนนะแต่ไม่ใช่ว่างนะเล่าให้ฟังมาเหมือนเหมือนกันเถอะ เพราะฉะนั้นพระศาสดาเมื่อประกาศความที่อัธยาศัยในการให้ของพระองค์ในอดีตชาติเนี่ยกว้างขวางและความที่ทานบารมีมีบริบูรณ์ไม่ขาดเหลือ พระองค์จึงตรัสว่าในครั้งนั้นเราสร้างศาลาสี่แห่ง มีสี่มุขบริจาคทานแก่เนื้อนกและคนเป็นต้นในที่นั้น อธิบายเพิ่มเติมว่าบทว่าจตุจตุมมุขังคือประกอบด้วยประตูสี่ประตูในสี่ทิศเพราะไม่สามารถจะทำทานให้สิ้นสุดไปโดยเพียงประตูเดียวเท่านั้นและ ให้ไทยธรรมถึงที่สุดเพราะโรงทานใหญ่มากและเพราะไทยธรรมผู้ขอก็มากจึงให้ทางให้สร้างประตูใหญ่สี่ประตูในสี่ทิศแห่งโรงทาน ก็คือเนื่องจากว่าคนมารับทานมันมากเกินกว่าที่จะให้ช่องเดียวพอเนี่ยนะก็เลยให้สี่ทิศเลยณโรงทานนั้นตั้งแต่ประตูถึงปลายประตูไทยธรรมก็ตั้งอยู่เป็นกองใหญ่ ทานย่อมเป็นไปเริ่มแต่อรุณขึ้น ถึงเวลาเข้าไปตามปกติในการนอกนี้ก็จุดประทีปไว้หลายร้อยดวง สรุปว่าผู้ต้องการจะมาเมื่อใดก็ให้ได้เมื่อนั้น รับได้ทุกแห่งนะ ทานนั้นไม่ได้ให้แก่เฉพาะคนยาจกคนจนคนเดินทางบริโภคเท่านั้นที่จริงแล้วชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นทั้งหมดก็รับและบริโภคนั้นอ่ะเช่นเดียวกันกับทานของพระเจ้ามหาสุทัศนะ พระเจ้ามหาสุทัศนะนี่ก็ตั้งโรงทานใหญ่นะ ตั้งโรงทานใหญ่มาก แล้วก็เป็นทานที่สำเร็จแก่คนมั่งคั่งเรียกว่าขนาดคนรวยยังไปรับทานเลย และแม้มีสมบัติมากเพราะมีเอ่อเพราะสละไทยธรรมมากและก็ของที่ทำบุญก็มีแต่ของประณีต จริงอยู่พระมหาบุรุษกระทำชมพูทวีปทั้งสิ้นให้เจริญงอกงามแล้วบริจาคมหาทานในครั้งนั้น ก็จริงนะว่าถ้าพระองค์ไม่ได้ให้ทานมากมายขนาดนี้ให้เขาบริโภคมหาพูดอย่างนี้แล้วพระองค์จะให้เขาสำเร็จมรรคผลได้อย่างไร บางคนนะมีใจตระหนี่บอกโอ้ยเราจะต้องให้ขนาดนั้นเลยหรือถ้าหากว่าพระองค์มีใจมัจฉริยะตระหนี่ทีทีเหนียวแบบนั้นพระองค์จะช่วยให้ผู้อื่นบรรลุมรรคผลได้อย่างไรถ้าหากว่าพระองค์มีใจอยู่ด้วยริษยามีใจอยู่ด้วยความตระหนี่แต่เนื่องจากว่าพระองค์ไม่มีความริษยาอยู่ภายในไม่มีความตระหนี่อยู่ภายในปรารถนาจะให้สัตว์เจริญรุ่งเรืองนะปรารถนาต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญพระองค์จึงให้ปัจจัยสี่เขาได้บริโภคไป ขณะเดียวกันพระองค์ก็ยังให้ <coughs> สัตว์เหล่าอื่นเนี่ยนะดำรงอยู่ในกุศลธรรม พระองค์นี้ทรงบริจาคทานให้แม้แก่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนกเป็นเนื้อเหมือนกับให้มนุษย์เพราะฉะนั้นโรงทานของพระองค์ให้นกให้เนื้อได้ดื่มได้กินเป็นต้นเนี่ยนะ ไม่ใช่เฉพาะแก่เดรัจฉานเท่านั้นนะแม้แต่เปรตทั้งหลายพระองค์ก็ให้ส่วนบุญอยู่ทุกวันคนที่ตายไปแล้วเนี่ยพระองค์ทำบุญแล้วก็อุทิศด้วยบุญที่ได้ให้ทานนี้ไปก็จงสำเร็จแก่เปตชนคือชนผู้ล่วงลับไปแล้ว พระองค์ก็บริจาค ทานในโรงทานห้าแห่ง เหมือนในโรงทานแห่งเดียว ที่จริงก็โรงทานพระองค์ไม่มีอยู่ห้าแห่ง บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงถึงไทยธรรมณโรงทานนั้นโดยเอกเทศ เอกเทศก็แปลว่าเป็นเพียงตัวอย่างให้ฟังว่าให้เครื่องนุ่งห่มให้ที่นอน ให้ข้าวให้น้ำ อัจฉาทนังก็คือเครื่องนุ่งห่มหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มที่ทำด้วยผ้าผ้าอะไรผ้าเปลือกไม้ผ้าเนื้อละเอียดผ้าไหมเป็นต้นนะนะ สยนังก็คือให้ที่นอนหลายอย่างที่นอนเนี่ยหมายถึงตัวเตียงตัวตั่งตัวบัลลังก์พรมที่ทำด้วยขนแกะหรือเครื่องลาดที่ปักด้วยรูปสวยงามเป็นต้น ก็ให้ที่นอนที่นอนรวมทั้งแต่อะไรเสื่อพรมเตียงตั่งเป็นต้น อันนางปานันจะโภชนังให้ข้าวให้น้ำที่มีรสเลิศต่างๆตามความชอบใจของสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นแล้วก็ให้อาหารชนิด อาหารต่างๆนะเท่าที่หาได้ในยุคนั้นนะนะอโภชินนังกริตวานะกระทำไม่ให้ขาดสายคือกระทำไม่ให้ขาดสายทั้งกลางวันและกลางคืนเริ่มตั้งแต่เริ่มจนถึง สิ้นอายุเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นการให้ทานแบบให้ทานจนตายกันนั้นนะนะ อันที่จริงเนี่ยแม้กระทั่งตายแล้วโรงทานก็ยังเป็นไปอยู่ บางคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะตอนมีชีวิตก็ให้ทานแล้วก็ตั้งอะไรนะตั้งมูลนิธิตั้งอะไรเพื่อจะได้ให้ต่อไปตัวตายไปแล้วก็ยังยังให้ต่อไปได้นะบางคนนี่เป็นอย่างนั้น บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงความที่ทานนั้นเป็นไปแล้วโดยความเป็นทานบารมีเพราะพระองค์เนี่ยปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณปรารถนาสัพพัญญุตญาณ เพื่อจะทรงแสดงถึงอัธยาศัยของพระองค์ที่เป็นไปแล้วในการนั้นด้วยข้ออุปมา เหมือนอย่างว่านะเขาบอกว่าปิญญูชนในโลกนี้จะพึงรู้เนื้อความได้ก็อาศัยอุปมาพระองค์เขาอุปมาให้ฟังว่ายะถาปิสเวโกเป็นต้น เปรียบเหมือนเสวก พระพุทธดำรัสนั้นมีอธิบายดังต่อไปนี้ว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้เป็นเสวกเสวกก็คือคนรับใช้คนรับใช้ใกล้ชิดเนี่ยนะเข้าไปหานายของตน ด้วยการคบหากันตามเวลาอันสมควรเพราะเหตุแห่งทรัพย์ที่ควรจะได้ ย่อมแสวงหาความยินดีที่นายพึงให้ยินดีได้โดยอาการที่ให้ยินดีด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม หมายความว่าคนรับใช้ใกล้ชิดควรจะมีความซื่อสัตย์ภักดีควรมีพฤติกรรมอย่างไรควรมีถ้อยคำอย่างไรจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้เป็นนายเช่นใดจึงจะได้รับทรัพย์สมบัติเนี่ยนะ จึงจะได้รับค่าจ้างรับรางวัลฉันใด แม้เราผู้เป็นพระโพธิสัตว์ คือผู้แสวงหาโพธิญาณก็ฉันนั้น ประสงค์จะเสพความเป็นพระพุทธเจ้าอันยอดยิ่งคือยิ่งใหญ่ คือเราเนี่ยปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ต้องการเป็นพระพุทธเจ้าผู้ผู้ยิ่งยอดหรือว่าสุดยอดเนี่ยนะ เป็นเจ้าแห่งโลกพร้อมทั้งเทวโลก เพื่อให้เป็นที่ยินดีแก่สัตว์โลกนั้นน่ะเราก็จะแสวงหาค้นหาพระสัพพุนพระสัพพัญญุตญาณอันได้ชื่อว่าโพธิชะแปลว่าเกิดแต่อริยมรรคญาณกล่าวคือโพธิด้วยอุบายต่างๆในที่ทั้งปวงข้างหน้าในภพทั้งปวงคือในภพที่เกิดเกิดแล้วแล้วเล่าเล่า ทั้งปวงเพื่อจะยังสัตว์ทั้งหลายให้อิ่มหนำด้วยทานด้วยการบำเพ็ญทานบารมีเราปรารถนาโพธิญาณคือสัมมาสัมโพธิญาณอันอุดมนั้นจึงทำอย่างใดอย่างหนึ่งมีการบริจาคชีวิตเป็นต้น